เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-10 กันยายนนี้นะคะ การทำนายจะเป็นทั้งหมด3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ part คนโสดนะคะสถานการณ์ความรักของคุณคือ The Fool หนึ่งเหรียญ Death การเริ่มต้นใหม่กำลังมาแล้วนะ ขอเพียงแค่คุณเยียวยาจิตใจตัวเอง ให้ได้ในช่วงนี้นะคะ จบเพื่อเริ่มใหม่ ปิดประตู เพื่อเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนยังรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเปิด หรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สเปค ไม่ได้ถูกใจนะคะ และมีเกณฑ์ที่อาจจะมีข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ กลับเข้ามาในความคิดของคุณ อาจจะมีเพื่อนนะคะ หรือเราเล่นโซเชียลแล้วไปเจอก็ได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเห็น คุณไม่อยากรับรู้เรื่องของเขาคนนี้อีกแล้ว คุณอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบัน จะด้วยคนเดียว จะด้วยเพื่อนฝูง หรือคนใหม่ๆเข้ามาหรือใดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณรู้สึกว่าถ้าไม่ดี คุณจะไม่รับเข้ามาเด็ดขาดเลยนะคะ อย่ามาทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวาย คุณค่อนข้างคัดมากๆ คัดแบบเป็นพิเศษเลยเพื่อ protect ความรู้สึกของคุณเองนะคะ คนใหม่เราไม่เป๊ะใช่ไหม เอาใครเดียวเอาคนใหม่แล้วกันนะ ลองดูซิสถานการณ์เขาเป็นยังไง ธาตุลมเด่นมากๆนะคะ คนที่จะเข้ามา กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้นะคะ มองว่าน่าจะไม่มีใครเลย มองว่าน่าจะโสดนะคะ วุ่นวายมากกับการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเงิน ปัญหาในเรื่องงาน ในเรื่องของหัวใจก็เบื่อๆนะคะ เพราะว่าชอบใครก็เหมือนจะแป๊กจริงๆ มาชอบคุณคุณก็ไม่เอานะคะ ก็พอเข้าใจได้ เซนส์คุณก็แรงอยู่นะคะ เหมือนคุณก็พอจะดูออกว่าทรงนี้ท่าทางแบบนี้ไม่น่ารอดแน่ ไม่น่าที่จะเข้ามา support ความรู้สึกได้ อาจจะเอาภาระบางอย่างมาให้คุณด้วยซ้ำซึ่งใช่นะคะ อันนี้เปิดขยายมานะ เพราะว่าไม่รู้จะเปิดคู่กรณีฝั่งคุณเป็นคนไหนดี ถ้าคนเก่าก็รู้สึกว่าไม่อยากไปขุดอะไรบางอย่างดีกว่า เพราะจากหน้าไพ่เนี่ยเกี่ยวกับคนเก่าคุณดูจะไม่อยาก ต่อต้านแล้วอะคือไม่อยากรับรู้คุณอยากจะปลดปล่อยทุกอย่างให้มันจบไปนะคะ โฟกัสกับความรู้สึกนึกคิดในปัจจุบันเป็นหลักเลย แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูแล้วกันนะว่าคนเก่าเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราดีกว่า ในส่วนนั้นแต่ในสถานการณ์ตรงเนี้ย มองได้ชัดเลยว่าเข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่เปิดรับคนใหม่คนนี้เข้ามาที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ เด่นมาก บุคลิกของเขาจะดูนิ่งๆ แข็งๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่เป็นคนที่ดูแบบจี้จ้าอะไรมากมายนะคะ ผิวอาจจะมีออกโทน สองสีนะคะ หรือผิวสีแทนประมาณเนี้ย เขาพยายามที่จะเป็นคนที่สดใสขึ้น เพื่อ ปิดบัง นะคะ ปิดบัง ความทุกข์บางอย่างในใจเขาหรือสิ่งที่มันหงุดหงิดหรือเกี่ยวข้องกับตัวตนของเขาอะค่ะ ถ้าถามว่าเขาเป็นตัวเองไหมในการเจอครั้งแรกหรือในการที่เข้ามาจีบคุณก็มองว่าไม่ นะคะ พยายามปกปิดบางอย่างที่คิดว่าคุณน่าจะไม่ชอบเขานั่นเอง โอเค ต่อไปเราขอดูนะคะ ความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับคนเก่าที่มีต่อคุณในช่วงนี้หน่อย เผื่อจะทำให้คุณแบบยังไง move on ได้ง่ายขึ้นหรือยังไงเดี๋ยวมาดู เขายังคิดที่จะกลับมาอยู่เลยนะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณ support เขา คุณเข้าใจเขา คุณดีกับเขา เขาคิดถึงและมีโอกาสที่เขาจะ take action เข้ามา นั่นแปลว่าไม่ใช่แค่ข่าวของเขาเฉยๆ แต่มีโอกาสที่คนเก่าเนี่ยจะ take action บางอย่างเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ อยากจะกลับเข้ามานะคะ พูดคุยสื่อสารกลับมารื้อฟื้นนะคะ บางอย่างร่วมกันกับคุณคนคนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำธาตุไฟค่อนข้างเด่น นะคะ กุมเมษ มีนกรกฎ หรือพิจิกเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ของเขานะของเขา เพราะว่าคนเราเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีราศีลัคนาดาวศุกร์เป็นอันเดียวอะหมายถึงราศีมีนลัคนามีนดาวศุกร์มีนมันไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันก็จะมีแบบ ราศีมีนลัคนา ตุล ดาวศุกร์กันย์อะไรประมาณเนี้ยเดาๆก็จะสลับสลับกันไปก็ต้องอิงตามโหราศาสตร์นะคะ การนับราศีลัคนาส่วนตัวจะมองอย่างนั้น ตัวคุณนะ คุณรู้สึกจบก็จบก็ดีแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากมีชีวิตใหม่ที่ดี คุณอยากมีความสุขให้เขาได้แบบ ไม่ใช่ว่าประชดเขาหรอก แต่คุณอยากมีความสุข คุณไม่อยากกลับไปทุกข์แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาตอนนั้นนะมันวุ่นวายมาก นะคะ มันวุ่นวายมากแล้วคุณไม่ต้องการความวุ่นวายในชีวิตอ่ะ แล้วคุณไม่ต้องการที่จะมีการทะเลาะหรือมีปากเสียง หรือมีคำพูดบางอย่างที่มันทิ่มแทงใจตอนนี้คุณเป็นคุณ คุณ อยู่เหนืออิทธิพล ที่เขาส่งมาให้คุณ อิทธิพลความคิดความรู้สึกความต้องการต่างๆที่เขาส่งมา คุณอยู่เหนือสิ่งนั้น คุณคือคนที่จะตัดสินใจว่า ไม่เอา ไม่ยุ่ง หรือบล็อกอีกรอบหนึ่ง หรือไม่ตอบเขาก็ได้ อาจจะเป็นทรงนี้แบบเราตัดคือตัดจริงๆนะคะ เลิศนะ เลิศนะ โอเค บทสรุปนะคะ คนโสด10 ดาบ คุณเติบโตแล้ว คุณเรียนรู้แล้ว แล้วคุณก็เติบโตแล้ว คุณจะไม่กลับไปเจ็บเหมือนเดิม คุณอาจจะมีการปิดกั้นบล็อกเขา ถ้าเขามีการกลับเข้ามา คุณอยากที่จะเติมเต็มตัวเองให้เต็ม คุณพยายามที่จะเรียนรู้ว่าความสุขของการเป็นคนโสดนั้นเป็นยังไง อาจจะโชคดีก็ได้ อาจจะมีความสุขมากกว่าที่จะมีคู่ก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย แต่รู้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขมากขึ้น ในขั้นตอนที่คุณมองว่าคุณจะไม่ยึดติดอะไรเก่าๆอีกต่อไป นี่ไง ต่อให้เขาจะเป็น past life relationship ต่อให้เขาจะเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ แต่คุณเลือกที่จะตัด คุณจะไม่วนกลับไปหาสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง เร็วๆนี้แหละค่ะ จะวนกลับมา โอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ สองไม้เท้า Hangman ไปอย่างช้าหน่อยนะช่วงนี้ รู้สึกว่าสถานการณ์ความรักของคุณอาจจะมีติดขัดนิดนึงนะคะ ติดขัด มันจะเยอะขึ้นในช่วงของปลายไตรมาส เพราะว่าคุณมีความคาดหวังและรอคอย รอคอยจากการพูดคุยของเขา รอคอยจากการ take action รอคอยจากการแบบเมื่อไหร่จะคืบหน้าสักทีหน้าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะความรักทางไกล ความรักจากโลกออนไลน์นะคะ เด่นมากๆ หรือชาวต่างชาติก็แล้วแต่ หรืออยู่คนละประเทศ อยู่คนละภาค อยู่คนละจังหวัด อะไรอย่างเงี้ย แต่เด่นมากคือความรักโลกออนไลน์ก็เช่นกัน ซึ่ง คุณออกแนวท้อแท้จากการรอ จากการรอเจอ จากการรอดู จากการรอที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ค่ะ ซึ่งชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คุณไม่ชอบช่วงเวลาที่มันหยุดชะงักแบบนี้ หรือบางคนอาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้วมันมีจุดที่ไม่ได้ตัดขาดแต่มันนิ่งขึ้น มันหยุดชะงัก ทุกอย่างมันไปอย่างช้าลง การพูดคุยอะไรก็ดูช้าลงไปหมดนะคะ การติดต่อสื่อสารก็แบบไปอย่างช้ามากๆเลยนะ เราอาจจะเป็นคนแอบใจร้อนนิดนึง หรือรู้สึกว่าไม่ชอบกับสถานการณ์ที่เป็นอย่างนี้ เลยทำให้คุณค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์กับตัวเขาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวขอมาขยาย10ดาบจาก ขอดูสถานการณ์ฝั่งเขาหน่อยนะคะ 9เหรียญ โอ้เขาชิลมากเลยอะ เขาชิลกับชีวิตของตัวเขาเองนะคะ เขาค่อนข้างที่จะยึดกับความสุขของตัวเองเป็นหลัก มีคนคุยก็แบบ ฉัน happy ฉันก็คุย ฉันไม่ happy ฉันก็ไม่คุย ฉันไม่ว่าง ฉันก็ยังไม่พร้อมคุยอะไรประมาณเนี้ย เขายังไม่พร้อมที่จะ commitment กับใคร เขารู้สึกว่า โอเค ถ้าเธอจะเติมเต็มมันก็โอเค แต่ฉันสามารถเติมเต็มตัวเองได้ ฉันมีความสุขกับตัวเองได้ ฉันไม่เอาตัวฉันเองเนี่ยไปผูกติดกับใคร ฉันไม่เอาความสุขของตัวฉันไปผูกติดกับเธอหรือใครก็แล้วแต่ เขาอยากใช้ชีวิตยังไง เขาก็จะใช้ เขามีความสุขแบบไหน เขาก็อยากจะทำ เขาไม่ชอบให้อะไรที่มันมายึดติดเขามาตีกรอบชีวิตเขา เขาไม่ชอบความอึดอัด เขาไม่ชอบความหึงหวง นี่คือสถานการณ์ของเขาในช่วงนี้ ถามว่าเขาแคร์ไหม เขาก็แคร์นะ แต่เขารู้สึกว่าคุณต้องเข้าใจบริบทของตัวเขา คุณต้องเข้าใจบุคลิกของตัวเขา ยิ่งแบบมาจับจ้อง ยิ่งมานู่นนั่นนี่เขาเยอะ เขาจะรู้สึก ไม่เชิงว่ารำคาญ แต่เขารู้สึกกดดัน มันอึดอัด มันไม่มีความสุข อาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างออกไปจากตัวเขาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าก็เจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันนะ อาจจะไม่ใช่คำด่าซะสิ้นเชิง แต่เขาจะแสดงอาการบางอย่าง หรือคำพูดบางอย่างออกมาที่ทำให้ เกี่ยวกับตัวเขาที่เขารู้สึกต่อการกระทำของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บจี๊ดสักหน่อยนะคะ โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามี ต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ควีนดาบ Hermit 10 เหรียญ เอาจริงๆนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาไม่ได้มาเล่นๆ ชอบไหมชอบนะ ชอบแล้วก็มีความสุขนะ เวลาที่คุณคุยรู้เรื่อง เวลาที่คุณนิ่งๆ ดูเข้าใจโลก ดูไม่แบบ เรียกร้องอะไรมากเกินไป เพราะบางทีอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะจับคุณมาตีจังเลย อยากจะจับคุณมาตีจังเลย ทำไมแบบพูดไม่รู้เรื่อง ทำไมไม่เข้าใจชีวิตเขา ไลฟ์สไตล์ของเขา อะไรต่างๆ คือถ้าจะชอบเขาก็ต้องชอบในตัวตนที่เขาเป็น อย่ามาเปลี่ยนเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่าคุณชอบ เขาชอบคุณหรือเปล่า เขาชอบคุณนะ และเขาก็อยากให้คุณเข้าใจ ใน ไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน หลักๆเลยคือเขาอยากให้คุณ ถ้าสามารถเข้าไปอยู่ในโลกหรือไลฟ์สไตล์เดียวกับเขาได้มันก็น่าจะ joy ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สองถ้วย ชอบเขามากเลยนะ ในความรู้สึกเดียวที่คุณมีอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันก็มีอุปสรรคอยู่ อุปสรรคตรงนี้คือ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเขาอ่ะ มันดูน่า กังวลไปสักหน่อย อาจจะชอบเที่ยว ตัวเขาอาจจะชอบเที่ยว ชอบพบปะผู้คนสังสรรค์ แต่คุณรู้สึกว่า ไอ้พฤติกรรมประมาณเนี้ย มันดูมีความส่อเสียว่า เขาจะไปเจอใคร ไปเดทกับใคร ไปมีคนอื่นไหม คุณจะเป็นคนขี้หึงโดยทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วคุณก็กลัวว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นกับคุณเนี่ย มันคือความจริงไหม หรือเขาใส่หน้ากาก หรือเขาจงใจอะไรแบบไหน มันเลยเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกที่มีให้เขาในตอนเนี้ย อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มันฟูนะ มันคือเกือบ 100% ที่มันติดอยู่ก็คือคุณไม่เข้าใจและคุณรู้สึกว่า ตัวเขาอะ อ่านยากมากเลย บางทีคุณก็มองว่าเขาชอบคุณจริงๆไหม เขาจริงจังกับเราเหรอเขาชอบเราจริงๆเหรอทำไมถึงดูเหมือนไม่แคร์เราเลยอะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เราคิดและวิเคราะห์ ตัวเราคิดและวิเคราะห์เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา แต่ถามว่าเขาชอบไหม เขาก็ชอบคุณและเขาก็อยากให้คุณเข้าใจ ต่างคนต่างก็อยากที่จะเข้าใจ แต่ไม่มีการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา บทสรุปค่ะ Queen เหรียญ 8 เหรียญ Empress นะคะ Temperance บางสิ่งบางอย่างนะ ตอนนี้นะ จากที่ไพ่ขึ้นมาคือคุณอาจจะต้องมีการ balance นะคะ balance ตัวเอง balance ความรู้สึกของตัวเอง balance ความคิดของตัวเอง balance การ take action ของตัวคุณเอง รู้นะคะว่าคุณพยายามเต็มที่มากๆกับความสัมพันธ์นี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องรักตัวเองด้วย คุณก็ต้องเติมเต็มตัวเองให้มัน full ให้มัน abundance ก็คือสมบูรณ์ด้วย พอเราสมบูรณ์ปุ๊บแล้วตัวเขามองว่าตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือเขาเติมเต็มตัวเองได้ เขามีความสุขกับตัวเองได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการความรักนะ เขาก็ต้องการ แต่หมายถึงว่า เขาก็ไม่ต้องการให้ใครมากัดกินความสุขที่เขาสร้างขึ้นมานึกออกไหม คือเต็มกับเต็มมาเจอกันมันก็ยิ่ง fulfill แต่ถ้าคนหนึ่งเป็นวงกลมที่เต็ม แต่คนหนึ่งเป็นวงกลมที่แหว่งอะเราต้องการที่จะให้คนหนึ่งที่มันเต็มแล้วอะมา fulfill อันเนี้ยอาจจะเป็นการแบบ มันจะเป็น feel toxic ได้ในอนาคตนะคะ ฉะนั้นเติมตัวเองให้เต็ม โฟกัสตัวเองด้วยนะคะ This could be the one เรามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่มากๆสำหรับเรา เรากลัวมากๆว่าจะมีใครมาจีบเขาแม้แต่คนที่ทำงาน เราค่อนข้างหึงหวง และค่อนข้างที่จะมีความระแวงเยอะ ฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้อง balance ตัวเองเลยนะคะ อย่างแรงนะคะ balance ตัวเอง balance ความคิด energy ของตัวเรา ให้มันแบบให้มันนิ่งให้ได้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ธาตุดินค่ะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักนะคะสถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ6ไม้เท้า4ถ้วย Tower อุ้ย8เหรียญ7ไม้ ขอขยาย4ถ้วยหน่อย เหมือนคุณรออะไรอยู่นะคะ คุณรอที่จะได้รับอะไรบางอย่างอยู่ ในความสัมพันธ์ หรือ เกี่ยวกับตัวเขา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตรงปกเปล่าอะเหมือนเราสั่งชุด มาชุดหนึ่งผ่านโลกออนไลน์แอปหนึ่งแอปส้มสมมติแอปใดแอปหนึ่งกันละกัน แล้วในรูปมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วของที่มันเป็นอีกอย่างหนึ่งอะมันมาได้อะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันก็คือคุยกับเขาไว้อย่างหนึ่งแล้วทำไม ได้อีกแบบหนึ่งอะเรารู้สึกว่าแบบมันหงุดหงิดมากสำหรับคุณคุณรู้สึกว่าคุณก็คุยไปรายละเอียดอะไรต่างๆกับเขาอะค่อนข้างชัดแล้วอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็ต้องมานั่งแก้นั่งจัดการหลายๆอย่างบางคนจะเป็นในเรื่องราวของการแต่งงาน การมั่นหมาย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหญ่อยู่สำหรับความคิดของคุณ สำหรับ perspective ของคุณนะคะ คุณมองว่าเรื่องนี้ที่คุณรอเนี่ย แล้วก็คุยกับเขาดีลกันไว้เนี่ยมันใหญ่ มากๆ แล้วคุณไม่โอเคมาก มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจหัวร้อนนิดๆนะคะ ในความสัมพันธ์ คือมันกระทบชัดเจนเลย เพราะว่ามันเป็นการดีลกับคนรักของคุณด้วย คุณรู้สึกว่าเขาคิดอะไรอยู่ ฉันคิดว่าฉันก็คิดมาดีแล้ว ฉันพยายามคิดนะว่ามันผิดพลาดตรงไหนยังไง เราคุยกันชัดเจนแล้วนะทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ฉันรู้สึกไม่โอเคอย่างแรง ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ ฝั่งคนรักนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง 9 เหรียญ 7 ดาบ โอเค ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย ฝั่งเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันฉับพลันเกิดขึ้น นะคะ แบบกระทันหันฉับพลันเกิดขึ้น ขอขยาย7ดาบ 1 เหรียญ อาจจะมีเกี่ยวข้องกับตัวเลือกเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถามว่าตัวเลือกนั้นเด่นไหมก็ไม่ได้เด่นมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ดูแคร์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งคุณเหมือนกัน ถ้ามีการสื่อสารพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เขาต้องมีการเดินทางอย่างกระทันหันตรงเนี้ย มองว่าน่าจะเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างตัวคุณที่จากข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ จะต้องปกปิดอะแต่มันก็โปะนะคะ แต่มันก็โปะจนได้ โปะจนได้เลย วุ่นวายมากนะคะ ดูวุ่นวายมาก แต่คุณก็พยายามที่จะจัดการ manage สถานการณ์ในความสัมพันธ์ได้นะ ได้อยู่ ตัวเขาก็จะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ เหนื่อยสักหน่อยเลย ขอดูความคิดความรู้สึกหน่อย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ Justice เขารู้สึกว่าเขาพูดอะไรไปเนี่ยก็คงไม่น่าเชื่อถือแล้วแหละ นะคะ คงไม่น่าเชื่อถือแล้วแหละ เรื่องราวปัญหาตรงนี้อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะ หรือตัวเขาจะมีการกู้หนี้ยืมสินบางอย่าง ที่มันเป็นเทาๆก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับการเงินที่มันสีเทาๆแล้ว มีผลต่อสถานการณ์ ความรักของตัวคุณและตัวเขา แล้วก็มีผลต่อสิ่งที่คุณรอไว้เมื่อกี้ค่ะ แผนการต่างๆที่คุณรอเอาไว้และคุณจัดการอย่างดีทุกอย่างแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นอ่ะ แล้วจริงๆแล้วมันมีเรื่องของอะไรที่มัน บางคนอาจจะข้องเกี่ยวกับบุคคลที่3นะคะ บุคคลที่3อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินเงินทองทองก็ได้เช่นเดียวกัน เขาก็ต้องไปเคลียร์ของเขานะตรงเนี้ย ฝั่งคุณล่ะ โกรธมาก หงุดหงิดสุดๆ คุณให้เวลาเขาแล้ว คุณตีกรอบอย่างชัดเจน ว่าจะเอายังไงก็ว่ามาแบบต้องแก้ไขต้องจัดการภายในกรอบเวลาวันเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นนะคะ คุณพยายามใจเย็นกับเขาก่อน หลังจากที่คุณมีการระเบิดอารมณ์ไปนะคะ คุณก็พยายามที่จะใจเย็นขึ้น พยายามที่จะฟังเขามากขึ้นว่าเขามีปัญหาอะไรยังไง เรื่องเงิน เรื่องความเหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มองว่าคุณจะใจเย็นขึ้นอ่ะ เพราะคุณใจเย็นขึ้นแล้วคุณจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีนะคะ เพราะถ้าคุณใจร้อนอยู่มองว่าหลายๆอย่างมันจะอีลุงตุงนังมากๆ ไปทีละเรื่องไปทีละอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือปัญหาการดีลลิ่งกันเอาไว้ค่ะ การดีลเอาไว้ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่สัญญาหรือคุยกันไว้ ขอดูใบสรุปเลยละกันนะคะ Emperor 1เหรียญ ระวังในเรื่องของการสื่อสารการคุยนะ มองว่านะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากไตรมาสนี้นะคะ รอก่อน แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าคุณก็ได้ manage จัดการประเด็นที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไป แล้วมันจะผ่านไปด้วยดีด้วยอารมณ์ที่นิ่งขึ้นนะคะไพ่พระอารมณ์ที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ stay positive ค่ะ คิดในเชิงบวก พยายามคิดบวก พยายาม build energy ตัวเองให้เป็นบวกนะคะ เรื่องของความเชื่อใจเนี่ย เรื่องของ red flag ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็มาจัดการอีกทีนึงก็ได้นะคะ ก็ต้องมาสื่อกันอีกทีนึง เพราะว่าฝั่งของเขาก็ดูจะวุ่นวายในหลายอย่างอยู่เหมือนกัน จัดการไปทีละเรื่องก่อนก็ได้นะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ